หมูยอรสเดิมๆน่าเบื่อใช่ไหมครับ พามาดูหมูยอสูตรใหม่ เจ้าเดียว ที่มีตอนนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่ได้กินหมูยอสูตรนี้ คือออกมาจากเตาอ่อนๆเลยครับนี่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 อืม หอมใบตองแห้งเห็นบ่อีหยังนี่ หมูยอสูตรอะไร เคยกินหรือยัง เคยชิมหรือยัง นี่ หมูยอสูตรสาหร่าย เจ้าเดียว คิดค้นโดยแม่เยาวภา แล้วหอมมากนะครับผมเป็นสูตรนุ่ม แน่น และเด้งเอาไปทอดไปย่างไปปิ้งนะครับผมหรือว่าทำแกงจืดสาหร่ายไปทำเป็นแกงจืดหมูยอสาหร่ายดีมากแบบนี้หมูยอสูตรสาหร่ายสูตรใหม่ผู้ใดบ้านเคยกินครับ คอมเมนต์มากันนะหรือว่าใครเคยกินแล้วรีวิวให้หน่อยสูสีนะครับผมมาแรงตอนนี้จะแซงสูตรต้นตำรับพริกไทยดำหน่อยดิ หอมสาหร่ายมาก นุ่ม หอมผู้ใดอยากลองนะครับผม วันนี้มีโปร อันนี้เนาะ แท่งละครึ่งกิโลใช่ไหม หนึ่งแท่ง บวกหนึ่งแท่งรวมกันคือหนึ่งกิโล น้ำยำหนึ่งขวดแล้วก็หมูยออีกเอาเบิร์ทั้งหมดไปสามแท่ง หนึ่งแท่งสองแท่งเอาทั้งหมดสามแท่งนะครับผมน้ำยำหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมก็มีนะใครอยากลองชิมอยากลองทานครับผมสาลายกับมี่เห็ดหอมกับมี่พริกไทยดำกับมี่หนังหมูกับมี่หนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งสี่แท่งห้าแท่งเลือกสูตรเอาได้เลย ห้าแท่งน้ำยำขวดหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าบาทมักจัมโบ้เอาจัมโบ้มักขนาดนี้เอาขนาดนี้ครับผมสูตรใหม่ที่แบบหาทานไม่ได้ผมบอกเลยสาหร่าย ลองเปิดใจดูครับ